สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 26 พฤษภาคม 2559 นะคะ ในส่วน Safety Index Future นะคะ S50M16 เมื่อวานก็แกว่งตัวผันผวนอิงทางบวกขึ้นนะไปเหนือระดับ 890 จุดนะคะในระหว่างวัน แต่ว่าปิด ไปที่ระดับ 890.30 จุด เป็นการบวกขึ้นจากวันก่อนหน้า 7.70 จุดนะคะ ด้วย volume ที่ เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างทรงตัวนะคะ ประมาณ 80,000 กว่าสัญญา ทั้งนี้ได้แรงหนุนจากการเข้าซื้อของนักลงทุนต่างชาติประมาณ 7,000 กว่าสัญญานะคะ แต่ว่าถ้ามองย้อนไปเนี่ยก็ยังเป็นการซื้อสลับขายเป็นรายวันอยู่นะคะ ไม่ได้เรียกว่ามี นัยยะสำคัญในเรื่องของฟันโฟลที่ จะไหลเข้ามานะคะ เนื่องจากว่ายังมีความกังวลในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด คิดว่ายังเป็นแรงกดดันอยู่ส่วนหนึ่งนะคะ ขณะที่ในฝั่งของหุ้นเองเนี่ยก็เป็นการเข้าซื้อเพียงเล็กน้อยนะคะ ประมาณ 300 กว่าล้านบาทนะคะ ขณะที่นักลงทุนกลุ่มอื่นๆเองเนี่ยก็ซื้ออยู่ในหลักร้อยนะคะ จึงเรียกได้ว่าตลาดเนี่ย ยังดูค่อนข้างขาดแรงหนุนนะคะ เนื่องจากว่าถ้าดูในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ยนอกจากเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเองเนี่ยแม้ว่านักลงทุนจะกลับมาดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ช่วงหลังเนี่ยออกมาค่อนข้างสดใสนะคะทำให้มีมุมมองต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐในเชิงบวกก็ตามนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าประเด็นเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยยังดูเป็นความเสี่ยงที่อาจจะกลับมาเป็นแรงกดดันได้อีกครั้งเหมือนกันนะคะ โดยสัปดาห์นี้เรายังต้องจับตาดูกันต่อในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวนะคะ วันนี้มีเรื่องของตัวเลข pending home นะคะของสหรัฐยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนแล้วก็จำนวนผู้ขอรับบริการว่างงานนะคะ ซึ่ง คาดการณ์เนี่ยออกมายังอยู่ในทิศทางที่เป็นบวกนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเองเนี่ยจะมีเรื่องของตัวเลข GDP ไตรมาส 1ที่จะออกมาในวันศุกร์นะคะ รวมถึงความเห็นของประธานเฟด ต่อทิศทางเศรษฐกิจแล้วก็ดอกเบี้ยนะคะ ที่ต้องจับตาดูในเรื่องของการเข้าร่วมการประชุมที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดใน สุดสัปดาห์นี้นะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยในเรื่องของการปรับขึ้นของราคาน้ำมันยังเป็นตัวช่วยหนุนหุ้นกลุ่มพลังงานในตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ทั้งในฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ ราคาน้ำมันในตลาดโลกทั้งใน NYMEX แล้วก็ในส่วนของ Brent เองเนี่ยขึ้นไป ชนระดับประมาณ 50 เหรียญนะคะ แต่ว่ายังไม่ผ่านนะคะ ต้องระมัดระวังอาจจะมีการพักตัวลงมาอีกรอบแล้วก็กลับมา กดดันหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ ส่วนฝั่งยุโรปเองเนี่ยมีการตอบรับในเชิงบวกสำหรับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ จากการที่ ทางรัฐมนตรีคลังยูโรโซนเนี่ยมีการอนุมัติเงินใหม่ให้กับกรีซนะคะแล้วก็มีข้อเสนอในการแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับกรีซเข้ามานะคะ ก็คิดว่ายังหลังจากตอบรับเรื่องของราคาน้ำมันรวมถึงเรื่องของกรีซเนี่ยคงต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรออกมาเหมือนกันนะคะจากรายงานตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ความเห็นของเฟดนะคะขณะที่บ้านเราเองเมื่อวานตัวเลขนำเข้าส่งออกนะคะหดตัวกว่าคาดนะคะก็ทำให้ในส่วนของ S50M16 นะคะวันนี้ด้วยสัญญาณทางเทคนิคเองเริ่มเห็นภาวะ overbought ในเครื่องมือบางตัวด้วยนะคะทำให้มองว่าการที่เห็นการ rebound ทางเทคนิคในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเริ่มมี upside ที่ค่อนข้างจำกัดมากขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นมองกรอบการเคลื่อนไหวที่ระดับ 885 ถึง 896 จุดนะคะกลยุทธ์การลงทุนก็ให้ขึ้นขายลงซื้อในกรอบดังกล่าวหลังจากที่ไม่สามารถเปิดสถานะได้เมื่อวานช่วงบ่ายนะคะเป้าหมายทำกำไร 6-8 จุดนะคะแต่ขาดทุนหาจากจุดเข้า 3 จุดส่วน Single Stock Future นะคะเมื่อวาน Take Profit ในส่วนของตัว PTTEP M16 ไปได้นะคะวันนี้แนะนำเก็งกำไรในส่วนของ KTB M16 นะคะ ปิด ที่ระดับ 16.79 บาทนะคะเมื่อวานบวกขึ้นมาอีก 1.2% นะคะ เป็นการบวกต่อเนื่องมา 3 วันนะคะด้วยสัญญาณทางเทคนิคเองที่เห็นการยกโลได้ต่อเนื่องแล้วก็เกิด Golden Cross ระหว่าง MA 5 กับ 10 วันนะคะก็มีลุ้นในทางฟื้นตัวโดยถ้าดูในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเองแม้สินเชื่อยังหดตัวต่อเนื่องนะคะในเดือนเมษาแต่ว่า คิดว่าในช่วงที่เหลือของปีเองก็ยังได้รับแรงหนุนจากความที่แบงก์ KTB เนี่ยมีความใกล้ชิดกับรัฐบาลนะคะก็คงได้ประโยชน์จากโครงการภาครัฐแล้วก็อาจจะมีแรงเก็งกำไรเรื่องของประเด็นกนง.มีโอกาสน้อยลงที่จะลดดอกเบี้ยนะคะถ้าหากว่าเฟดเนี่ยใกล้จะปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในไม่ช้านี้นะคะก็เลยให้ลอง KTB M16 ที่ 16.7 นะคะเป้าหมายทำกำไร 17.2 แล้วก็ตัดขาดทุนหากหลุด 16.45 ค่ะสวัสดีค่ะ